สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิกันยาหกแปดนะครับ อยู่ที่ ร้านอาหาร นาม่องวิว ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง โคราชบ้านเองครับ ยามเย็นประมาณหกโมงเย็นครับ ร้านมีกาแฟกาแฟสวยมาก ลองชะโงกดูถ่ายครับ มันจะเป็นซุ้มแบบนี้ครับ แล้วก็สวยมองมองไปนี่ครับตากล้อง ใหญ่ครับ มีชั้นสองด้วย มีห้องแอร์ด้วย ใครมากินฟรี ห้องแอร์บริการฟรีห้องเลี้ยงได้สักสี่สิบคนจนเรียนได้ไปสัก สักสิบห้าคนอีกห้องหนึ่งครับ มีคาราโอเกะฟรีด้วย โอ้โห ของแท้ครับ อันนี้แนะนำ ลาบ หมู มาที่ไรไม่ผิดหวัง โอ้ย อันนี้ก็ น้ำส้มมะฮุ่ง ของแซ่บ กินทีละหน่อยมันจะหมดไว <laughs> เอาลูกด้วย อืม ครับมี โคราชครับ ถ้ามีเขาบอกต้องกินร้อนๆเดี๋ยวมันจะแข็ง อันนี้เขาทำไม่เป็นผสมเขาไปให้เป็นก้อนเลยแล้วก็มากินเอง อือหือ อือหือ ดูได้ผมสั่งไก่ครับ เป็น signature ทอดใหม่ๆมาที่ไรไม่ผิดหวังครับ นี่ ไก่ ผมไม่จิ้มครับ กินแบบนี้ครับสดๆ อร่อยครับ วันที่สิบเจ็ดกันยายนหกแปดครับ อยู่ที่อำเภอโนนสูง เป็นร้านอาหารที่ รับเลี้ยงแขกได้ แล้วก็เป็นที่ถ่ายลุงถ่ายรูปรอบโอ้โหมากมายไก่กองนะครับสนใจก็มาเด้อ เปิด ปิดวันจันทร์ เปิดจากเช้าเนาะ เอ่ออาหารสั่งได้ถึงหนึ่งทุ่มสิบเก้านาฬิกาแขกก็นั่งทานยาวๆครับ สวัสดีครับสวัสดีไปตั้งชัยด้วยครับ มีเครื่องดื่มด้วย เครื่องดื่มแอบไว้ครับข้างล่างครับ สวัสดีตั้งชัย แซ่บแซ่บ